สวัสดีค่ะ เจ็ด ผลงานสุดปังจากอ๋อม อรรคพันธ์สร้างผลงานดีๆก่อนลาลับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด วงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียนักแสดงมากความสามารถ อรรคพันธ์ ณ มาศหรืออ๋อม ด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปี หลังจากต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมาเป็นเวลากว่า สอง ปี เลยขอพาทุกคนย้อนชมความสนุกหลากอารมณ์จากผลงานของละคร หนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์แบบพอหอมปากหอมคอให้หายคิดถึงกันสักหน่อย แต่จะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจทุกคนหรือเปล่าไปดูกันเลย อันดับหนึ่ง พระจันทร์ลายพยัคฆ์ เรื่องราวของเพื่อนหญิงคู่หนึ่งที่แอบไปชอบผู้ชายคนเดียวกัน จนถึงกับต้องหันมาฆ่ากันเอง ตั้งคำพูดที่ว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง แท้จริงไม่มีคำว่ามิตรสหาย ติดตามชมละครสนุกพระจันทร์ลายพยัคฆ์ได้ค่ะ สอง อตีตา ชะตากรรมนำพาให้มิติเวลาที่ห่างกันกว่า สองร้อย ปี กลับมาบรรจบกัน และทำให้ละครสนุกต่างภพได้มาเป็นเพื่อนร่วมสาบานกัน สิโรจน์ หนุ่มนักเรียนนอกที่กลับมารับช่วงต่อธุรกิจครอบครัว เตรียมจัดงานแสงสีเสียงที่อยุธยา พร้อมเพื่อนสาว ลติกา ทั้งคู่ได้พบเมืองโจ หนึ่งในวีรชนบางระจันที่ก้าวข้ามผ่านมิติเวลา ลติการู้สึกผูกพันกับเมืองโจอย่างบอกไม่ถูกขณะที่สิโรจน์ต้องปกปิดความจริงเกี่ยวกับบางระจัน แล้วประตูมิติก็ดึงสิโรจน์กับเมืองโจกลับสู่ค่ายบางระจัน ทำให้ลติกาต้องหาทางพาสิโรจน์กลับมา สาม ราชนาวีที่รัก เรือเอกจิรวัฒน์ทหารเรือหนุ่มผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์ต้องดีใจเมื่อได้พบกับแพรพันธ์นักเขียนสาวผู้เป็นที่รักแรกอีกครั้ง ตรงข้ามกับเธอที่ไม่อยากเจอเขาด้วยความเข้าใจผิดในอดีต แต่ก็จำใจต้องมาใกล้ชิดเพื่อสืบเรื่องน้องชายที่หายตัวไป เพราะมีความเกี่ยวพันกับภารกิจปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ของเขา ทั้งคู่ต้องเสี่ยงอันตรายด้วยกันหลายครั้ง ทำให้เกิดความรู้สึกเก่าๆหวนคืนมา แม่อายสะอื้น นี่คือชีวิตที่เหมือนตายทั้งเป็นของดาวนิล จากความใส่ใจสู่ความทุกข์ทรมานทางกาย จากความรักสู่ความขมขื่นทางใจ จากการหลอกลวงสู่การถูกตราหน้าว่าอกตัญญู จากความสูญสิ้นสู่โศกนาฏกรรมชีวิตที่ไม่อาจหวนคืน ห้า เรือมนุษย์ มนุษย์มิต่างจากเรือที่ลอยวนอยู่ในห้วงมหรรณพแห่งกิเลสตัณหา หากไม่มีสติประคับประคองให้เรือชีวิตแล่นไปในทางที่ควร ก็จะมีแต่อับปางลงเรือ ไม่ก็ลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเลกิเลสอย่างไม่มีทางออก เรือมนุษย์ละครโทรทัศน์แนวชีวิตเข้มข้นที่ฉายให้เห็นภาพของมนุษย์ในสังคมปัจจุบันที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา และความทะเยอทะยานอยากในวัตถุ จนกระทั่งได้รับบทเรียนชีวิตอย่างสาสม เรื่องราวของสองครอบครัวที่ต้องพบจุดเปลี่ยนจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกลับกลายเป็นความแตกแยกที่ยากจะประสาน เพราะความโลภการยึดติดกับความคิดตนเอง จนกลายเป็นวังวนแห่งกิเลสตัณหาที่ยากจะสิ้นสุด หก อินทรีแดง หนึ่ง บุรุษลึกลับนามอินทรีแดงผู้กระทำความดีอยู่เหนือกฎหมาย หนึ่ง สาวสวยพราวเสน่ห์ผู้ยึดมั่นในความดีและเกลียดชังผู้ผู้ยึดมั่นในกฎหมายและความถูกต้อง เมื่อองค์กรชั่วมีแผนการทำลายล้างผู้คนครั้งใหญ่ปฏิบัติการกวาดล้างเหล่าวายร้ายของผู้มีอุดมการณ์ที่แตกต่างแต่มีเป้าหมายเดียวกันจึงเริ่มต้นขึ้น เจ็ด เพลิงปริศนา เพราะเหตุการณ์ร้ายในอดีตทำชายหนุ่มถูกหล่อหลอมให้ต้องเดินเกมแก้แค้นลูกสาวของศัตรู ความไว้วางใจถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเช่นเดียวกันกับความรักที่แม้แต่คนใกล้ตัวยังต้องหลงใหล เพื่อผลลัพธ์คือทวงทุกอย่างคืนจากตระกูลของเธอ เพลิงแค้นครั้งนี้จะเผาใจทุกคนให้มอดไหม้หรือจะปลุกเพลิงรักระหว่างเขาและเธอขึ้นมา ขอขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ